สวัสดีครับผม ครับพบกับช่อง YP ผู้ชายวิ่งว่าวนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เดินทาง ไปตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดว่าวครับผม มากับทีมงานครับผม ครับทีมงานครับดิวเด็กดีครับผม โอ้น้ำท่วมนะครับพี่น้องมื้อนี้ ฝนดีพี่นี่ฝนดีแห้ง เดินทางไปหน้า หาไม้ไผ่มาเฮ็ดว่าว เอ๊ะน้ำมาแต่ว่า โชเฟอร์ประจำ ช่อง YP อ๋อน้ำไหม
น้ำท่วมถนนเหรอ
พี่น้องก็น้ำท่วมครับ ที่นี่ ฝนมาดีครับ คุณน่ะเอ๊ะไหลหักทางแล้ววะ ฝนมีตกแล้วพี่น้องครับ ขึ้นมาอีกแล้ว ต้นไผ่ครับผมมาหอดแล้ว อาจจะเป็น
ซุ่ม
ไร นี่ครับไผ่ไผ่ยังงู
ยาวเป็นแถบเลย
ไผ่ยังครับซื้อมันไหม
ไผ่ยัง
ไม่ไผ่หรอครับเนาะ
ไม่ไผ่ละ โอ้ไผ่ยัง
นี่ครับ
เราไปดูข้างในก็มีครับ
ไปดูข้างในครับนี่ครับ
เอามาไล่
วัวเก้าครับผม ไล่วัว
ไล่รือพระบิดา
พระบิดา โอ้เลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัว หลายตัวแล้วก็เสียนแล้ว เป่าสวนงัว วัวหลายตัว เราขายงัวครับซื้อเราได้เลยครับ ขาย
ขายครับขายช่วงนี้
ทุกตัว โอ้นะครับโอ้เลี้ยงวัวบรรยากาศครับบ้านนอกเขา โอ้เฮ็ดได้ไหมเขาได้ไหม
โอ้ล็อกบนอนเนาะ
เอ๊ะ กดอดกดกิ้งไง ครับนี่ก็ มาถึงน้าแล้วครับ ทำพอไม้ไผ่แล้ว นี่ไม้ไผ่ลวกครับเขาว่า นอกกระแสบเพื่อน ครับมีบ่อเลี้ยงปลาน้ำขายครับขายปลาครับปลาหลายครับนี่ปลานิ่น เต็มบ่อแล้วตอนนี้ออกไปแล้วน้ำท่วมครับ นี่ งาน มาซอยตัดให้ ครับผู้กองคุยครับใช้ผู้กองหน้าห้านครับ นี่ครับ มึงทาตัดเราเนี่ยเรียนไม่คักเลยนี่ ไปตัดได้เรียนการตัดไม้ไผ่อย่างดีคุณแล้ว ครับนี่กับไผ่ลวกก็สามารถเฮ็ดว่าวได้ครับมันตรงดีแล้วมันก็ตัดง่ายมันมีหนาม ครับสืบสานวัฒนธรรม เก่าๆ ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นพาเฮ็ดมากะเฮ็ดไปคันเฮาเฮ็ดต่อก็สิเบิดไป เด็กน้อยซุมื้อนี้ก็บ่เอาแล้วครับเล่นแต่เกม บ่มีไผเฮ็ดว่าวแล้ว ต้องเฮ็ด สืบสานไว้ สืบทอด
มันอยู่ในครับมัน
ถ้าไม่สืบทอดมันก็จะสูญหายครับ
อยู่ในก็อยากตัดยากง่ายอยู่ครับ
จาก ครับตัดยากไปแน่เพิ่นต้องหาลายเพิ่นอยู่ครับ ครับกองปุ้ยครับกองนาห้านครับนี่ครับ เซียนตัดไม้ไผ่ สามารถถนัดทั้งไปการลักเอาแต่อันนี้มันนี่มาขอ ไล่จากนาอาจารย์เก้าครับนี่ครับเจ้าของ นี่ครับ เจ้าของไม้ไผ่ แต่ให้ดีมาลักเอาสิดีครับมันจะตื่นเต้นครับ
โอ้โหเสียสอ
นี่ก็ได้ละหนึ่งต้น
ด้ามรุดแล้วครับนี่
ครับนี่ก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับไม้ไผ่
เปียก
เตรียมการเฮ็ดว่าวครับว่าวจุฬาว่าวสองห้อง ว่าวสองห้องหรือว่าว่าวแม่ลูกครับ เตรียมการไว้เฮ็ดไว้หน้าหนาว ครับ ติดตามตอนต่อไปครับผมกับช่อง YP ผู้ชายวิ่งว่าวนะครับ สวัสดีครับ